เนี่ย นี่นี่เอ้ยนี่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 ของใคร
ทำยังไงก่อนครับ
จ้า จ้า
ต้องสอนให้มันพูดหนู
ครับบอกครับ
มันชอบถามกับหนูก็ได้
ครับลูก
อ้ำยังไง
กินข้าวเย็น
ไปครับไป
อ้ำ
มีหนวดตาฤาษีด้วย มาแล้วขี่มาขี่จักรยานมา อร่อยไหมครับตบมือหน่อย
เอาใส่ปากเอาใส่ปากใส่ปากเออเอาเร็วเร็วเร็ว เร็วอ่ะ
น้ำพุ่ง
มันน่ะโอ้ดูหลานกินเนาะ อาม่าดีใจแย่เลยเนี่ย
อร่อยไหมครับ เต็มปากเลย
หักละหักหักละหักละหักละ
มันใส่หมด โอ้โห โอ้ยน้ำชุ่มปาก